สวัสดีผู้ติดตามทุกท่าน เดี๋ยววันนี้จะพามานะครับ อัปเดตลูกไก่ให้ได้ชมกันนะครับ เพิ่งทำธุระเสร็จก็เลยมีเวลาว่างนะครับ มาถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ มีแม่ไหนบ้างที่ฟักออกมาแล้วนะครับ ส่วนนี้คือพ่อพันธุ์หลักของเรานะครับ พ่อพันธุ์หลักที่ยังไม่มีชื่อนะครับ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ตอนนี้ก็ขนหลังไม่มีนะครับ ไก่ตัวเมียจิกขนหลังมันออก เดี๋ยวจะพามาดูข้างในนะครับ นะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือแม่ไก่ที่เพิ่งเอามาใหม่นะครับ กำลังฟักนะครับ กำลังขบไข่นะครับ แล้วก็ส่วนคอกนี้ก็เป็นอีกแม่หนึ่งนะครับ ที่อยู่ข้างนอกเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะจับแยกนะครับ จับพ่อพันธุ์แยกออกมาจากแม่ไก่ อันนี้เพิ่งฟักได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ได้ลูกห้าตัว ส่วนตัวนี้นะครับ ลูกฟักตัวเดียวนะครับ มีไข่ทั้งหมดห้าฟอง แต่ฟักฟองเดียว และนี่ก็คือแม่กาเหว่านะครับ ได้ลูกทั้งหมดห้าตัว ไข่ประมาณแปดฟองนะครับ ได้ลูกทั้งหมดห้าตัวนะครับ อันนี้ก็คือแม่กาเหว่านะครับ ลูกก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ ส่วนนี่นะครับ นี่ก็เป็นชุดแรกนะครับ ที่กำลังโตนะครับ เป็นชุดแรกนะครับ เป็นเยียนะครับ สวยๆ ทั้งนั้น เดี๋ยวเราดูตอนโตนะครับ ตอนนี้อายุก็ประมาณ 3 เดือน เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตนะครับ ถ้ามีอัปเดต เดี๋ยวจะมานะครับ ถ่ายให้ได้ชมกันอีกนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ